สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ วันอังคารนี้เราก็มารู้จักกับนักดาราศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นชาวเดนมาร์ก นามก็คือ Tycho BRAHE นะครับ Tycho BRAHE นะครับ ภาษาไทยก็มักจะเขียนไว้ว่า Tycho BRAHE หรือว่า Tycho BRAHE นะครับ ก็ขอเรียกเป็นภาษาไทยก็แล้วกันเนาะ ไทโคบราเฮ นะครับ อันนี้เป็นเจ้าของทฤษฎีรอมชอมระหว่างความเชื่อสมัยเก่าที่บอกว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลกับความเชื่อสมัยใหม่ของโคเปอร์นิคัสที่ว่าดวงอาทิตย์ต่างหากล่ะที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วก็ไม่ถูกทั้งคู่แหละเนาะ เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่าโลกไม่ อ่า ดวงอาทิตย์ก็ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แต่ว่าเป็นแค่ศูนย์กลางของระบบสุริยะนะครับ ซึ่งความเข้าใจของคนสมัยนั้นก็ อ่า ยังเข้าใจประมาณว่า อ่า มีทรงกลมฟ้านะครับ อืม ไม่ได้ขยายออกไปเป็นหลายล้านปีแสงแบบสมัยนี้นะครับ อ่ะ นอกเรื่อง อ่ะ นะครับ เอ่อ โดยที่ทัศนคติของ Tycho BRAHE เนี่ยนะครับ ก็คือว่าเขามีความคิดรอมชอมว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ดาวเคราะห์อื่นๆที่ไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับ ต่างก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ว่ามีดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกอันนี้นะครับ ก็ทำให้ เอ่อ เราจะสังเกตว่าทำไมในวิชาโหราศาสตร์นะครับ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถึงไม่มีการเคลื่อนที่ถอยหลัง ไม่มีการเคลื่อนที่ผิดปกติเลย เพราะว่าเมื่อเทียบกับการ เอ่อ เมื่อเทียบกับโลกนะครับ ก็คือสองดวงเนี้ยจะค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานค่อนข้างจะตรงมากในขณะที่ดาวดวงอื่นๆ เช่น ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะครับ ก็จะมีเดินหน้าถอยหลัง ช้าบ้าง เร็วบ้างนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากว่า อ่า เคลื่อนที่ไปตามมุมต่างๆนะครับ ทำให้เรามองเห็นอย่างนั้นแหละ อ่า ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ เช่น อ่า ดาวพุธที่มีวงโคจรเล็กที่สุดนะครับ ก็คือเมื่อโคจรไปถึงตะวันออกสุด แล้วก็จะวกกลับมาทางตะวันตกสุด เห็นไหมครับว่าอันเนี้ยแม้ว่าจะเดินหน้าก็จริงนะ แต่ว่าถ้ามองจากโลกก็คือเริ่มเคลื่อนที่ถอยหลังละนะครับ อืม อันนี้เป็นความเข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้คือ เอ่อ อันนี้นะครับ สำหรับสมัยนั้นนะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับที่จะ บอกว่า ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่ว่า คือ เอ่อเราจะต้องยืนเอ่อเราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมัยนั้นวิทยาการก็ยังไม่ได้ล้ำเลิศเลออะไรที่จะพิสูจน์ได้นะครับเอ่อแม้ว่า โคเปอร์นิคัสเนี่ย จะเสนอว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักฐานว่า ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจริงๆนะ ในขณะที่ ความคิดที่ว่าโลกเป็นศูนย์กลางเนี่ย อืมเป็นการยืนยันนะเพราะว่าเราเห็นเห็นไหมครับว่าเราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตกขึ้นตกอยู่ทุกวันแล้วก็มีดาวเอ่อจักรราศีนะครับก็แต่ละดวงก็ไปปรากฏอยู่อย่างนั้นเราเห็นเราเห็นอย่างนั้น นะครับซึ่งความเชื่อใหม่นะเวลานั้นที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ก็ถูกต่อต้านเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ เอ่อซึ่ง บางทีมันก็อธิบายไม่ได้ว่านะว่าทำไมดาวดาวบางดวงถึงถอยหลังเดินหน้านะครับแต่ว่ามีอยู่สองดวงที่เดินหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังอ่า ก็เลยเป็นที่มาของการรอมชอมของ Tycho BRAHE นะครับ เอ่อถ้าถามว่า ถ้ามุมมองของ Tycho BRAHE เนี่ย ถามว่าถูกไหม เอ่อ ก็จะบอกว่าไม่เชิงไม่ถึงกับผิดนะครับถ้าเรามองจากโลกถ้าเราสังเกตจากโลกอันนี้คือถูกนะครับ อืมไม่เชื่อ ก็ลองไปพิสูจน์ได้นะครับว่าถ้าเรามองจากโลกเท่านั้นนะครับสังเกตด้วยตาเปล่าหรือว่าใช้กล้องส่องนะครับไม่นับเอ่อ กล้องอวกาศนะครับเรามองจากโลกเท่านั้นนะครับความเชื่อเนี้ย ก็ไม่ถึงกับผิดไปเลยนะเพราะว่าเรามองเห็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดความรู้และมุมมองใหม่ๆนะครับว่าเออบางทีเนี่ย ความขัดแย้งเราก็อาจจะต้องการความรอมชอมที่อืมเห็นได้ว่า อืมมันมีส่วนที่ อะไรที่ถูกต้องอยู่นะครับ ก็ จนกระทั่งบราเฮเสียชีวิตไปแล้วก็ อืม เคปเลอร์ซึ่งเป็นผู้ช่วยนะครับได้เอาผลงานการค้นคว้าของเขาไป ศึกษาทำการต่อไปนะครับแล้วก็ พิสูจน์ได้ว่า อืม ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลจริงๆแหละนะครับ ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ